อันนี้เฮียมาเจอ แปลกนะฮะ ก็ แม่ค้าแบบ ดูดีมากเลย <coughs> ก็ ไม่รู้จะเรียกรถนี้รถว่าอะไร แต่รถพุ่มพวงก็ไม่ใช่ รถขายส้มตำ โอ้โหแม่ค้าสวยด้วยนะเนี่ย แปลกดีนะเฮียว่าชอบความคิดเขาอะ ก็ คิดแบบ รถเข็นมาเป็นรถแบบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ก็เอาของขึ้นมาใส่นี่แล้วก็มาบริการถึงหน้าร้านเลยนะฮะ อันนี้เฮียอยู่ตรงเสือป่านะฮะร้านนี้ ก็ดูมีหลายอย่างเลยดูเขา อันนี้เหมือนจะเป็นพวก ผมยังก็เรียกไม่ถูกไม่กล้าเรียก แต่ <coughs> รู้แน่ๆมีส้มตำแน่ๆใช่ไหมส้มตำใช่ไหม ขายนี่ขายอะไรขายส้มตำ แม่ค้าเข้าใจ create นะ นี่เข้าถึงทุกร้านได้เลยเนาะ โอ้แปลกดีอ่ะ รถไฟฟ้าคันเดียวใส่ได้ขนาดนี้ แล้วก็ เหมือนว่ามาเดลิเวอรี่ถึง หน้าหน้าร้านเลยอ่ะก็คือร้านแถวเนี้ยก็จะพึ่งพาการกินแบบนี้นะฮะ เพราะว่า ยังไงอ่ะขายของบางทีออกไปซื้อของอะไรก็จะลำบากเฮียเคยอยู่แถวนี้เฮียรู้เพราะว่า ก็จะมีพวกแม่ค้าหรือพวกร้านตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะมาเดินหาตามร้านว่า อันนี้ รับอะไรไหมแล้วเขาก็ จะมาส่งให้ ก็คล้ายๆกันนะฮะ แต่ที่แม่ค้าเขาแบบว่าเอาครกใส่มาใน ตะกร้าหน้ารถเลยอ่ะ ขายอะไรบ้างเนี่ย
มีส้มตำมียำมะม่วง
อ๋อขายส้มตำยำมะม่วงไอ้ถุงถุงนี่อะไรอ่ะ เหมือนพุ่มพวงอะไรพวกเนี้ยเหรอไอ้เนี่ยเนี่ยมันอะไรเห็นมี
อันนี้มะขาม
ออกมะขาม โอ้ อันนี้ผมสงสัยมากเลยไอ้ถุงข้างหลังเนี่ยมีผักนี่เนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
ตำตะไคร้ ตำตะไคร้มะยม
ตำอะไรนะ
ตำตะไคร้
ตำตะไคร้ เอ้าเพิ่งจะเคยได้ยินนะตำตะไคร้ หมายถึงตำแบบ ส้มตำหรือว่าตำแบบกะปิ
ตำแบบส้มตำเลย
ตำแบบส้มตำ ตำตะไคร้ โอ้ my god เฮียก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีตำตะไคร้ด้วย นะแม่ค้าเขาก็ มาจอดใกล้ๆร้านเลยแล้วก็ ขาย มีแคบหมูมีอะไรด้วยเนี่ย แล้วขายยังไงเนี่ย
ตำเหรอ
ขายชุดเท่าไหร่ สี่สิบ นี่ไง ต้องคนที่รู้จักรู้จริงๆอ่ะว่าร้านนี้ขายอะไรเพราะว่าถ้าเราบางเฮียมาเดินเฮียไม่รู้ว่าขายอะไร แต่ถ้าคนที่รู้เขาจะมาเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ย คืออะไรขายอะไรคนกินน่ะ นะ พอลูกค้าสั่งปุ๊บแม่ค้าเขาก็มายืนตามหน้าร้านเลยหน้ารถ แท็กซี่ นะบอกว่าอย่างที่บอกอะ ลูกค้าถ้าเขามองดูเขารู้เลยว่าขายอะไร แต่ถ้าแบบคนจีนอย่างพวกเฮียเดินมายังไม่รู้ว่าขายอะไรเนี่ย แล้วก็น่าจะขายดีด้วยเพราะเห็นว่าร้านข้างๆกันก็ ทักทายกันจ้ะ นะครับเปลี่ยนถุงมือด้วยนะอนามัยดีนะ นี่เขาสั่งตำอะไรเนี่ย
อันนี้ตำป่า
ตำปลา อยู่กันแล้วนะ